สวัสดีครับ ผม Gutjang นะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับกับอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ คือวันนี้ผมมีของเจ๋งๆมารีวิวอีกแล้วนะครับ นี่คือตัวนี้เองนะครับแฟนเพจอาจจะงงว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะ ผมปิดผ้าไว้ได้นะครับ ผมจะบอกก่อนเลยว่านี่คือโมเดลนี่นะครับโมเดล Captain America นะครับผมเป็นโมเดล Captain America จาก Avengers Endgame นะครับตอนที่คุณกัปตันเนี่ยถือตัวค้อนต่อเลยนะครับ แล้วอันเนี้ยมันเป็น figure 1/4นะครับผม1/4เลยนะนี่นะครับนี่กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมกล่องใหญ่มากเลยนะ ดู compare กับตัวผมนะครับนี่คือเนี่ยผมยืนข้างๆเนี่ยใหญ่มากเลยนะเป็น1/4ของตัวจริงๆของ Captain America นะครับเนี่ย อันนี้นะครับทำโดย Iron Studios นะครับ Iron Studio ก็เป็น Legacy Replica ด้วยนะ Deluxe เลยนะครับนี่เป็นไงแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเฮ้ยมาต่อกันดูนะครับว่า detail มันมีขนาดไหนนะมันเจ๋งขนาดไหนนะโมเดลอย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้ Endgame ก็จบไปนานแล้วนะครับไอพวกหุ่นนี้ก็หายากแล้วนะวันนี้ผมจะมารีวิวให้แฟนเพจดูนะครับเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันนะครับนี่เริ่มจากเปิดข้างหลังตรงนี้นะ ปึ๊บ โอ้โอเค นี่นะครับนี่เขาแพ็คโฟมมาอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวเราก็ต้องยกอึ๊บ โอ้โห ดูโฟมเขาแพ็คมานะนี่ในกล่องนี่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราต้องเก็บกล่องไว้นะครับนี่ ตอนนี้ก็ตัวโมเดลก็อยู่ในนี้นะเราดูนี่เขาแพ็คมาดีมากเลยนะมีโฟมแล้วมีตัวตีนตุ๊กแกเนี่ย แพ็คมาให้อย่างดีเลยนะครับแล้วมี โลโก้ Iron Studio ด้วยนะ นี่เราก็เปิดเลยนะ แล้วโฟมนี่เขาสั่งทำเลย Iron Studio นะครับนี่ เราก็เปิดดูนะ ปึ๊บต้องเปิดทางไหนเปิดทางนี้หรือเปล่านี่เปิดอย่างนี้แน่เลยเดี๋ยวนะพร้อมนะ3 2 1ปึ๊บ โอ้โห นี่เป็นชิ้นๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวต้องมาต่อกันนะ ดูว่าต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะนี่อันนี้เริ่มจากตรงนี้เลยนะนี่คือโล่นะครับอันนี้โล่หักเนาะ นี่ มีโล่เต็มนะมีทั้งสองโล่เลยนะมัน customize ได้นะครับและนี่ก็เป็นตัวของ กัปตันนะครับกัปตันที่ต้อง เอาวางไว้บนไอ้ตรงหินนะโอเคเดี๋ยวผมเอาชิ้นส่วนพวกนี้เอาออกมาก่อนนะ เราจะได้เอามาต่อกันแบบง่ายๆนะครับไม่ได้ทีละชิ้นทีละชิ้น นะครับนี่อันนี้ นี่ค้อนต่อนะค้อนต่อ นะครับคือใครที่ยังไม่ได้ดู Endgame นะซึ่งผมเชื่อว่าดูกันเกือบทั้งโลกแล้วนะครับคือไอ้กัปตันเนี่ยในหนัง Endgame เนี่ยตอนที่เขาสู้กับ ทัพของแทนอสเนาะกัปตันมันก็อยู่ดีๆก็ถือค้อนต่อเลยนะตอนผมเห็นนี่แบบที่กัปตันทำแบบตึ้ง Avengers Assemble ที่ผมแบบไปดูตั้ง 2-3 ครั้งเลยนะทุกครั้งนี่แบบโอ้โหแบบขนลุกเลยนะโอ้โห Captain America ถือค้อนต่อได้แบบมาจากไหนก็ไม่รู้นะตกใจมากนะครับแต่ที่จริงใน comic เขาก็มันก็ถือได้อยู่แล้วแล้วเคยมีกัปตันก็เคยถือได้อยู่แล้ว คนที่คือถือค้อนต่อได้เนี่ยต้องเป็นคนที่คู่ควรกับการถือค้อนต่อได้นะครับแล้วกัปตันมันก็โชว์ทำให้มันคู่ควรจริงนะมันก็เลยถือค้อนต่อมาสู้กับตาโนสได้นะโอ้โหก็เท่มากเลยนะตอนแบบ กระโดดไปกระโดดมานะแบบส่งค้อนให้ต่อแล้วก็ แบบเจ๋งมากเลยนะคืออยากกลับไปดูเลยนะ อ๋อตรงนี้เป็นฐานนะครับฐานใหญ่มากแล้วมันอยู่ข้างนอกเนาะเป็นที่เก็บของมันเลยนะครับนี่ฐานเห็นไหมคราวนี้นะครับเราก็ได้เอาชิ้นส่วนทุกอย่างออกมาแล้วเดี๋ยวเราเก็บกล่องไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเอานี้ unwrap ก่อนเนาะดูว่าชิ้นส่วนเป็นไงบ้างนะ โอเคครับนี่ ได้นำชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับจากแพ็กเกจซึ่งดูอย่างเงี้ยคือชิ้นส่วนมันน้อยมากเลยเห็นกล่องแบบใหญ่ๆมากมายอย่างนั้นนะครับที่จริงชิ้นส่วนเนี่ยมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ชิ้นเองนะแล้วเป็นชิ้นใหญ่ๆหมดเลยนะนี่นะครับดู detail นะ นี่นะครับจับตรงนี้ถ้าเกิดแฟนเพจจับตรงนี้มันไม่ใช่แบบเป็นสีนะเขา engrave แบบเป็น groove เล็กๆเลยนะเหมือนเสื้อของ Captain America จริงๆเลยนะถ้าดู detail เล็กๆเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเป็นแบบ rust นิดนึงเนาะ แล้วก็มี battle scar หน่อยนะ battle scar นะคือเพราะว่าเขาเพิ่งไปสู้กำลังสู้รบอยู่นะก็จะเปื้อนๆหน่อยนะครับข้างหลังนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นสีแบบ โอ้แบบเจ๋งมาก detail เยอะมากเลยนะครับสวยมากนะคราวนี้เราก็จะมาต่อกันแล้วนะครับคือเห็นไหมนี่โมเดลมันจะไม่มีแค่เป็นแบบเป็น customization แบบเดียวเนาะแบบหัวมันมีแค่อันเดียวนะคือ มันจะมีหลายอย่างเลยนะเห็นไหมมันจะมีกัปตัน ใส่หมวกเนาะกับไม่ใส่หมวกนะครับซึ่งดูหน้ากัปตัน detail มากเลยนะนี่เป็นนักแสดงชื่อว่าคริสเอเวนส์นะครับแล้วดูหน้าตาเนี่ยเหมือนมากนะเดี๋ยวผมจะให้แบบ side by side นะให้ดูแบบขึ้นมาแล้วนี่ปึ้งนี่คือคริสเอเวนส์ตัวจริงนะครับนี่คือในตัวโมเดลนะครับนี่หน้าตาเหมือนกันมากเลยนะ detail สุดยอดนะครับเนี่ยโหดูตาดิตายังวาวเลยนะดูใกล้ๆเหมือนมันมีน้ำอ่ะ ดูสวยมากเลยนะเจ๋งมากเดี๋ยวคราวนี้เราก็มาต่อกันนะเดี๋ยวเริ่มจากตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับตัว อันหลักก่อนเลยนะคือ นี่ก็จะเป็นฐานของมันนะฐานของมันจะเป็น ตัวหิน เราก็แค่เสียบเข้าไปเลยปึ๊บ นี่ เห็นไหม นี่ต่อง่ายมากนะ ไม่เหมือนเลโก้ <laughs> ไม่เหมือนกันดั้มอะไรเงี้ย คือนี่ต่อง่ายมากเลยนะ นี่โอ้แล้วดูมันฟิตแบบ perfect เลยนะครับนี่ ดูสิ เห็นไหม groove มันแบบโหสุดยอดเลย เฮ้ยหัวใช้อันไหนดี นะนี่ เดี๋ยวผมคิดว่าเอานี้ดีกว่า ผมว่าใส่หมวกเนี่ยเท่กว่านะ แล้วมีแบบเลือดออกด้วยนะครับ เพราะในหนังนะเห็นผมจำได้หน้ากัปตันก็เลือดออกจริงๆนะ คราวนี้เราก็ใส่ฟึบเข้าไปเลย นี่ เป็นไง โอ้โห ใส่แบบ perfect fit เลยนะครับเนี่ย โอ้โห detail นี่สุดยอดเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ถือค้อนต่อนะค้อนต่อ ค้อนต่อ นี่มือขวาเนาะ มือขวา อย่างนี้ปึ๊บ เฮ้ยไปหนึ่งนะ เออ เป็น magnet เป็น magnet ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเฮ้ย อันข้างบนก็เป็น magnet นะครับผม นี่ มันจะได้ไม่หลุดง่ายๆเนาะ เฮ้ย ล็อกไว้นะครับ เฮ้ย มี3แบบเลยนะมือขวา มีเป็นถือหมวกนะ ไม่มีถืออะไรเลย แล้วก็ถือค้อนต่อ ค้อนต่อก็เสียบง่ายมากเลยนะ นี่นะครับค้อนต่อ นี่จะเป็นพลาสติกนะ ไม่ใช่เหล็ก ดู detail มันเหมือนเหล็กเลยนะ ผมเชื่อว่าแฟนเพจดูอยู่นะว่าหน้าตาเหมือนเหล็กเลยนะครับเนี่ย อันนี้เราแค่เสียบเข้าไปเลย โอ้โห เท่มาก แล้วเราจะมาเอาโล่ตอนถือค้อนตอเนี่ย ตาโนสเนี่ยเขาใช้ไอ้ตัวมีดวงไอ้ที่มันบุนบุนบุนน่ะไปฟันไอ้ตัว โล่ของกัปตันนะครับ จนแตกนะคราวนี้เราก็ใช้ โล่แตกของกัปตันนะเสียบเข้าไปเลยปึ๊บอย่างนี้ง่ายมากนะครับ แล้วดู fit perfect เลยนะ โอเค ต่อไปต้องมีข้างหลังด้วยนะครับ นี่ดูอันนี้นะ เป็นแก้วแตกนะครับนี่ แล้วดูเขาทำอันนี้ไม่ได้บาดนะ เป็นพลาสติก เฮ้ย หรือว่าเป็นไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่แก้วเลยนะครับเนี่ยเขาให้ใส่ข้างหลังตรงนี้นะ ดู detail แบบสุดยอด ปึ๊บ นี่ โอ้โห ต้องมี โอ้ มีเศษโล่ด้วย เศษโล่ อ๋อ เป็นเศษโล่ของอันนี้นะครับ เฮ้ย ดู มัน fit perfect เลยนะ เห็นไหม เอาไปต่อกันเนี้ยวางไว้เลย โอเค นี่นะครับ นี่ เราก็จะวางเศษโล่ไว้อย่างนี้แล้ว เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ได้มีที่เสียบอะไร นี่นะครับ ก็เราก็ได้ทำการบิว Captain America เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ เอาให้ดูดีกว่าแบบ side by side อ่ะ ผมจะ insert ภาพของ Captain America จริงๆนะครับว่าเป็นไง มาลองแบบเสียบอันอื่นดีกว่า ดูว่ามันจะหน้าตาเป็นไงนะ <laughs> ผมทำอย่างนี้ดีกว่า นี่นะครับแฟนเพจดูนี่ เห็นไหม เราสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ มีหมวก2อันนะ Captain America มีหมวก2อันนะครับ นี่ เอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ดีกว่า เอาหัวออกนี่ จะได้ realistic กว่า นะครับ นี่ เห็นไหม แบบถือหมวกนะครับนี่ โห แล้วหน้าตาเท่มากเลย ดูสิ detail หน้าแบบสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับดูเห็นจนกระทั่งรอยขูดตรงหมวกของกัปตันเลยนะครับ detail มากนี่นะครับก็คือโมเดล Captain America นะครับนี่ของ Iron Studios นะครับถ้าเกิดผมมีโมเดลอีก2ตัวนะครับนี่ซึ่งเป็นมาจากค่าย Marvel เหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดแฟนเพจชอบวิดีโอนี้นะครับก็คอมเมนต์ใต้เลยใต้วิดีโอนี้เลยถ้าเกิดแฟนเพจชอบเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวอีกนะครับโอเคแต่ตอนนี้ผมขอตัวก่อนนะครับปล่อยให้ คุณกัปตันไปพักก่อนโอเคเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับ